สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับคุณเนี้ยครับนี่ก็คือ อาร์ สิบห้า นะครับเอ้ยไม่ใช่แล้วนะครับนี่อันนี้ก็งานช้าง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอ่า เรียบรถตุ๊กๆครับเปิดแรง
เอ้ยมึงถ่ายไหมวะ
เอ้ย สัตว์ เฮ้ยเอ้ยกูอาย เอานะ
ไปไปไป
เฮ้ยหลังไว้หลังกูไว้ทางนั้นห้ามหนีนะเว้ย หลังกูไว้ห้ามหนี เนี่ยครับก็งานช้างนะครับอันนี้ปีอะไรนะ อันนี้ใส่
ลูกพี่นำเลยครับ
อ้าว ไปแล้วเหรอ
ให้จราจรมาขับนี่ด้วยดิ
เดินครับ โอเคอันนี้ก็อย่างนี้นะอย่างนี้นะ ห้ามหนีนะ
คัดคัดก่อนครับคัดรอมันก่อนข้ามหมดก่อนคัดก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้นะครับก็ อันนี้ว่าไง
หน้าขาว
เดินไปไหนกันในงานช้างใช่ไหม
เขาเขาเขาใจเขาเขา
มารอก่อนรอก่อน
ไม่ค่าตัวนะเว้ย
เดี๋ยวเราเอานวดครับ <laughs> ใช่ตลกแล้ว
อันนึงครับ
อันนี้ขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวครับผมครับผมครับ เนี่ยครับก็ เฮ้ยกูปิดการสั่นไว้เปล่าวะ อันนี้ชนชนรับประทาน ใช่ ไอแทนปะ อันนี้ก็คือเอ่อฝั่งไม้นะครับ รถเยอะจัด
ไม่ดีไม่ได้ไม่ได้
รถโคตรเยอะอะ เดี๋ยวรอข้ามเสร็จก่อนนะครับ
เราไปใส่ไป
ไม่ไม่ร้อนหรือเพิ่ม เออ มันต้องร้อนสิ โอเคครับก็ เออ มีปลาหมึกกันสุดยอด เฮ้ยไปไหนไปไหนเฮ้ย ไปไปไป เนี่ยครับก็เดี๋ยวเรารอเข้าไปข้างในก่อนนะครับนี่ก็ร้อนมาก ร้อนมากร้อนมาก ร้อนจะนับกระเดาจะนับนะบ้อง เตมันยืมมันสะเต อันนี้ก็ กำลังเข้านะครับ โอเค สักครู่สักครู่ กำลังเข้านะครับผมเดี๋ยวรอเข้าไปข้างในเลยนะครับ
มาลองชิมกันได้นะครับชิมฟรีครับเรากล้าท้าให้คุณลอง
นี่ครับก็
ไม้ละสามบาท
สุดยอดมีอะไรของกินเพียบเลยเนาะกินเคยกินอะไรบ้างในวันนี้พวกเองอ่ะ
โอวัลติน
โอวัลตินโอรินซาเหรอ เฮ้ยใส่จุอ่ะ รู้ว่าใส่จุอ่ะนี่
ตัวไอ้เจ๊งยัง
เจ๊งหนีเปล่าวะ
โทรแล้วมันไม่รับสาย
เชี่ย ถูกแล้ว แป๊บหนึ่งครับ ครับมันมานะครับมันมา ยอด สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด หอมนะดูดิ ยอดสุดยอด เอ้ยครบทีมว่ะ ครบทีมแล้วครบทีมแล้วสวัสดีเพื่อนจะมือไหนเพื่อน อ่ะสวัสดี what's up man โย่ เอ่อปะเราจะไปไหนกันดี
ไป
มาเลาะสาวเล่นแถวนี้เหรอมันไม่ใช่แล้วเราไม่ได้มาเดาะสาวเว้ย เรามาดูของกิน กินมีไซจุอ่ะอร่อยเลย
เราไปทัวร์
ไซจุจุจุแบบสามสิบกี่พันตับอ่ะ เหมือนแบบฮักนะชาแนลอ่ะชอบมากเลยไอดอลผมเลย ดูดิโซมา สุดยอดสุดยอด อันนี้เพื่อนเรากำลังเดินไปอยู่ เฮ้ยแล้วมิกล่ะ ไหนมิกอ่ะ
ไปนู่นดีกว่า
ว่าปะเชี่ยแดดร้อนจริงอ่ะแม่ง ดูดิ โอ้ยรถรถรถ รถจะไปละโอเค อันนี้อันนี้กาชาใช่ไหม เพิ่มเพิ่ม
กูไม่รู้เพื่อนน่าจะกาชาติเลย
เฮ้ยนี่ซูบารุปะวะ อ๋อซูซูกิเออรู้แต่ซูบารุนะผมไม่รู้จริงๆนะโอเค สุดยอดมากครับ ลูกชิ้นสวยมากเลยดิแซ่บอร่อยนะ ขนมพ่นควันเจ๋งขนมพ่นควันดูดิยอด อันนี้เจ๋งซื้อสตรอเบอรี่นะครับ เนี่ยซื้ออะไรครับเพื่อนสตรอเบอรี่ปั่น ใช่ไหม เท่ใช่ไหมโอ้ยเท่เท่เท่ มันมันไหลๆเด้อ ต้นไม้เต็มเลยดูดิ ไปสุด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 อยู่ อันนั้นคืออะไรนะสนามแสดงช้างใช่ไหม โอเค โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม กดติดตามนะครับกดแชร์เพื่อรักษาหน่อยจากช่องคุณเน็ตด้วยครับโอเคก็ ทิ้งท้ายไปแค่ตู้ไปรษณีย์นี้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปไปไปขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจงเป็นเหมือนตู้ไปรษณีย์ตู้นี้ครับสวัสดีครับ